ครับ มาพบเจ้า Isuzu 4 ประตู V-Cross ครับ ก็เสร็จสับเรียบร้อยครับ ตั้งศูนย์เรียบร้อยครับ อุปกรณ์ต่างๆก็ เกือบ 100% แล้วครับ <laughs> เหลือบันไดนิดนึงนะเดี๋ยวบันไดเสริมอีกนิดนึงนะฮะแต่นั้น ครับแต่ก็เหมือนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ ตั้งศูนย์ พร้อม วิ่ง พร้อมใช้งานครับ เป็นเจ้า Isuzu V-Cross 4 ประตูครับ ตัวนี้ก็ 4x4 Diff Lock ครับ ใหม่ล่าสุด 2020 ครับ ดู ทำมัน เจ็บปวดรวดร้าวฮะ <laughs> ว่ากันอย่างนั้นครับ เป็นยาง 37 นิ้วนะครับ big size แบบนี้นะครับ แม็กหน้ากว้าง 10 นิ้วครับ ออฟลึก 30 ครับ ชุดแต่งรอบนอกนี่ก็ กันชนหน้ากันชนหลังนี่ก็กันชนหน้านี่ก็เลือกเป็นงานของ Hummer ครับแบบ ดูเฉียบคมครับ เสริมกันแคร้งนะครับ กันแข็งหล่อๆครับ ดูสวยมากครับหน้าแบบนี้ของงานของ Hummer ครับ แล้วแต่ลูกค้าชื่นชอบนะครับจะชอบงานเป็นกันชนหน้าแบบ สไตล์ของ Hummer หรือจะเป็นเปียก หรือจะเป็นยี่ห้ออื่นๆนะครับของเราก็จะ สั่งได้หมดครับอยากได้แบบไหน มีในใจก็สั่งกับเรามาได้ครับ สั่งได้เลยครับ โป่งล้อนี่ก็กำลังสวยครับเนียนๆฮะ ดูมุมมองจากด้านข้างนะครับฮะ ก็กำลังสวยนะครับ บันไดข้างนี่ก็เป็นกาดอย่างดีครับเป็น แบบตะแกรงฉีก นะครับ เสริมด้วยบันไดเล็กนะครับตัวนี้ โป่งล้อ สวยงามครับตัวนี้ไม่ได้เจาะจริงนะครับเป็น ติดกาว อย่างดีครับใช้ความร้อนช่วยนะครับ ไม่งั้นปลิวหาย <laughs> มาดูมุมนี้ครับ กันชนท้ายก็เข้าไปเรียบร้อยครับ เป็นงานของ hummer มีไฟ LED ด้านหลังนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยนี่ก็สว่างจ้าเลยครับ ตัวปากนกแก้วพร้อมหัวบอลนี่ก็ เสริมต่างหากนะครับไม่ได้มีมากับชุดนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งเสริมครับก็ซื้อใส่จุ๊บจิ๊บนิดหน่อยนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชื่นชอบนะครับชอบสไตล์ไหนแบบไหนก็สั่งกันเรามาได้ครับ ของเราก็จะนี่ครับ มีให้เลือกหลากหลายแบบครับ ไว้รอบริการลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ดูแบบ โหดเหี้ยมเลยทีเดียวฮะ <laughs> ได้เจอกันแน่ครับ ลำนี้ก็ เสียหนุ่มของเราก็เฮียหนุ่มของเรานะครับ จะเอาไปใช้ในไร่แตงโมนะครับ ของ เฮียหนุ่มของเราก็จะ ทำประเภทแตงโมให้ลูกไร่ทำแตงโมนะครับ หลายร้อย ไร่เลยทีเดียวครับ ลำนี้ก็เอาไว้ลุยไว้ทอยแตงอะไรประมาณนั้นนะครับ มาใช้งานในไร่ครับขี่โก้โก้ฮะ ขับลุยๆฮะตัวนี้ก็ถือว่า ใช้งานได้ดีนะครับลำก่อนนี้ก็เสียโอ๊ตนะครับ ก็เอาไป ใช้ลุย ในไร่แตงโมเหมือนกันแล้วก็ ของเฮียโรดนะครับ เฮียโรดเจนรักนี่ก็เอาไว้ลุยแบบ โหดๆกันเลยครับในไร่แตงโมนี่ถือว่า สะใจเด็ดพี่กันเลยทีเดียวครับ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณ เฮียหนุ่มนะครับ ที่ ไว้วางใจกับทีมงานของเรานะครับ เพื่อนๆพี่ๆสนใจอยาก จะ ค้าขายทำการตลาดนะครับก็ไปรับแตงโมมาขายจากสวนนะครับก็ติดต่อ หนุ่มแตงโมสวยครับ <laughs> ของเฮียหนุ่มครับ รูปหล่อใจดีครับ โทรสอบถามเบอร์โทรที่ผมให้เบื้องต้นไปแล้วนะครับ เจ้าของตัวจริงเสียงจริง เฮียหนุ่มเจ๊ออนนะครับ ดู สปริงที่เห็นสีเขียวนะครับเป็นสปริงออสซี่นะครับตัวนี้ใช้ได้ทั้ง standard แล้วก็ทั้งยกนะครับความนุ่มนี่มีมาแน่นอนครับ ลุยได้ไม่ต้องกลัวย้วยนะครับแบบ ปีกนกก็เลือกใช้เป็นของซัน นะครับ แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับเราจัดให้ได้หมดนะครับ ถามว่าของอะไรดีไหมปีกนกของ ยูนิคอนก็มีของ Profender ก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกครับ ชอบตัวไหน สั่งได้ครับ <laughs> เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยฮะ <laughs> เส้นเล็กเส้นใหญ่ หรือจะไม่เอาเส้น <laughs> ไม่ต้องกินกันพอดี <laughs> ว่ากันอย่างนั้นครับ ก็ช่วงนี้ก็ระวัง โรคภัยไข้เจ็บครับ โควิด -19 ครับตอนนี้กำลังระบาดกันก็ระวังกันด้วยนะครับเดินทางไปที่ไหนก็ ใส่แมส ติดรถไว้นะครับ ระวังกันด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับโจรเดี๋ยวนี้ก็เยอะครับมิจฉาชีพก็เยอะก็ระวังกันด้วยนะครับ หลอกโอ้ยเราโอนเงินค่ามัดจำของนู่นนี่นั่นครับโปรโมชั่นนั่นนี่ครับ ต้องระวังครับ ก่อนที่จะเสียเงิน ก่อนที่จะโอนเงินนะครับต้องระวังให้ดีนะครับเงินเราก็ โอนไปแล้วเอาคืนไม่ได้นะครับ โทรสอบถามที่ร้านเลยครับถ้าจะมัดจำซื้อของที่ร้านนะครับ 0863355209 ครับ ยินดี รับทุกสายครับ Isuzu V-Cross 4 ประตู 2020 ครับ ชุดยก 6 นิ้ว ดีดช่วงล่างขึ้นช่วยอีกนิดนึงครับ อยู่ 2 นิ้วก็ ลำนี้ได้ความสูงยกที่ 8 นิ้วนะครับ ใส่ยาง 37 ครับ ขอบ 16 นะครับ โหดๆกันเลยครับ เพื่อนๆพี่ๆ ก็ถ้ามีแนวทางก็ลอง เปรียบเทียบดูนะครับว่าแต่งค่ายไหนยังไง ก็ลองดูครับ ฝากกันไปด้วยนะครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ ของเราก็จะมีในเรื่องราวของงานแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับ อัพช่วงล่าง standard ขับหนึบขับแน่นขับเหนียว เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับ อัพช่วงล่างยก 2 นิ้ว นะครับ หรือจะเป็นชุดยก ได้หมดครับ หรือจะเป็นรถเก่ารถโบราณเก็บไว้ที่บ้านก็ เอามาตกแต่งไว้ใช้งานไว้ เก็บคลาสสิก ก็ได้นะครับ ของเราก็จะมีบริการนะครับ ลำนี้ Isuzu 4 ประตู diff lock ครับ 2020 ครับ ได้เจอกันแน่ครับที่สองพี่น้องครับ ลำนี้ออกรถที่สองพี่น้องนะครับ แล้วก็เจ้าของอยู่นครนายก <laughs> เจอที่ไหนทักทายกันได้ครับเฮียหนุ่มใจดีครับ จะเอาแตงโมไปขายก็ลองโทรสอบถามเบอร์เบื้องต้นที่ผมให้ไว้นะครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ติดตามทาง Facebook แล้วก็ ทาง YouTube นะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆครับ